สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 19-25 กันยายน 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้ค่ะดาวพุธดาวเจริญกรรมะเรือนการงานและเจริญปัตตนิของคุณนะคะโคจรไปในภพสุภาเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรค่ะเป็นการโคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำเจริญอริและเจริญลาภานะคะที่ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีธนูด้วยค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์เจริญสุภานั้นไปโคจรอยู่ในภพกัมมะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกับดาวพุธนะคะและดาวอาทิตย์นั้นโคจรเล็งไปยังดาวพฤหัสบดีคู่มิตรใหญ่ค่ะที่เป็นเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีธนูนะคะและเป็นเจ้าเรือนพันธุที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพพันธุเป็นปฐมเกณฑ์ค่ะและเป็นองค์เกณฑ์ประจำหาบุรุษโยคด้วยนะคะและดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรทำมุมตรีโกณกับดาวเสาร์คู่ธาตุไฟเจ้าเรือนการเงินและดาวเกตในภพกดุมภาด้วยค่ะ ส่งผลให้ในสัปดาห์นี้นะคะชาวลัคนาราศีธนูจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากงานที่คุณได้เข้าไปทำค่ะหรือเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะการงานที่ต้องมีการเดินทางหรืองานที่ต้องมีการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือต้องติดต่อกับทางไกลงานที่ต้องมีการเจรจางานที่เกี่ยวกับการพูดจะได้รับความสำเร็จและก็นำความโชคดีมาให้กับชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากเลยล่ะค่ะแล้วก็เป็นอีกสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ แต่ว่าการงานของชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็ไม่ได้ราบรื่น 100% สักทีเดียวนะคะคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้างค่ะแต่ว่าคุณก็จะสามารถหาวิธีจัดการปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นะคะและนอกจากนี้ค่ะชาวลัคนาราศีธนูยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายรวมทั้งผู้ร่วมงานด้วยนะคะทำให้การงานที่ต้องมีการติดต่อประสานงานต่างๆจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะดาวเสาร์ดาวเจริญการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพกดุมภาเรือนการเงินร่วมกับดาวเกตค่ะและดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภานะคะโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำที่โคจรเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักรในภพสุภาค่ะการเจรจาต่างๆในเรื่องของผลประโยชน์การเงินจะมีความสำเร็จนะคะได้รับผลประโยชน์ตัวเงินตามที่คุณตั้งใจค่ะได้รับข่าวดีจากในเรื่องของการเงินต่างๆที่คุณรอคอยด้วยนะคะแต่อาจจะมีเรื่องของรายได้รายรับที่อาจจะมีความล่าช้าเข้ามาไม่ตรงเวลาบ้างค่ะแล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะทำให้ชาวคณาสีธนูนะคะจะต้องมีการหมุนเงินด้วยเช่นกันค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้นะคะและสำหรับชาวคณาสีธนูที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถก็มีโอกาสจะสำเร็จนะคะ และส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้ค่ะดาวศุกร์ดาวความรักและดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนินั้นโคจรทำมุมตรีโกณกับดาวพระราหูเจริญปุตตะนะคะชาวคณาสีธนูให้ระวังจะมีเรื่องของความรักแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะเป็นความรักในรูปแบบที่ต่างคนต่างรู้สึกดีซึ่งกันและกันนะคะแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะคบหากันไปได้ยาวหรือว่าไปได้นานนะคะต้องดูดูกันไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนที่ยังโสดก็อย่าไปบริหารเสน่ห์มากเกินไปค่ะ เพราะจะนำความจุกจิกวุ่นวายใจมาให้คุณได้เช่นกันนะคะ และสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยทำให้ไม่ค่อยได้เจอกับคนรักนะคะ แต่ความรักมีความสุขดีค่ะ และคู่ครองคนรักจะนำโชคดีโชคลาภต่างๆ ทั้งในเรื่องของการเงินหรือว่าลาภผลอื่นๆมาให้กับคุณด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ